สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ แกน ThaiBikeIndy นะครับวันนี้เราจะไปซื้อเค้กให้แม่นะครับวันนี้เป็นวันเกิดแม่นะครับผม ไปกับน้องม้านะครับ เดี๋ยวเราจะกลับไปตอนเราไปซื้อเค้กกันนะครับผม ตอนนี้ก็ได้เค้กแล้วครับ เค้กวันเกิดแม่นะครับ มาไปเติมลมยางครับกลับมาแล้ว เดี๋ยวเรากำลังจะกลับบ้านกันนะครับผม อ่าเราก็ไปซื้อเค้กเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะเอาไปให้แม่นะครับผม อยู่กับ พี่ๆน้องๆนะครับThaiBikeIndy เอเจ ก็เดี๋ยวเราจะไป happy birthday แม่กันนะครับ แม่จ๋า ซื้อเค้กมาให้
เป่าข้างในเป่า
สุขสันต์วันเกิดแม่ครับ
อ่า
ขอให้แม่มีความสุข อยู่กับลูกไปนานๆครับ ขอบคุณที่เลี้ยงมาครับ มีอะไรก็ด่าถึงมีเถียงบ้างอะไร แต่กันก็ยังรักแม่คือเก่านะครับ อันนี้ก็เป็นเงินเก็บที่กัน
ตามคลิปลักษณะแบบนี้
จบซื้อให้นะครับ
แต่คนเป็นครูบาอาจารย์ก็ต้องมีการอดทนอดกลั้น
ใจมากลูก อืมขอให้แม่เอ้ย
แล้วก็อดทนต่อนิสัยเอกเขนกเกเรของลูกศิษย์
แม่ก็ขอให้ลูกมีภาพแข็งแรงเหมือนกันเด้อ
ถ้าลูกศิษย์ไม่ได้แบบโอ้โหถึงขั้นออกปืนเอามีดจะมาไล่ทำร้ายนะ
ครับ เป่า
มันต้องมีวิธีการที่
อ่า
ระงับเหตุ